ซึ่งเตือนประชาชนเตรียมความพร้อม ชลประทาน หรือสิ่งของที่มีเสี่ยงอันตราย ในระดับที่เสี่ยงต่ออันตราย จังหวัดศรีสะเกษ โดยทั่วไป เพื่อเตรียมการเกิดอุทกภัยและสิ่งเสี่ยงอันตราย ที่สูงกว่า 4
ว่าเทือกเขาพนมรุ้งเนี่ยตอนนี้ล้นสปินเวย์นะครับซึ่งเกิดจากที่พายุนะครับได้พัดผ่านมานะครับในช่วงที่แล้วของลากาซ่านะครับและตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าพายุนะครับตอนนี้จะเป็นพายุของบัวลอยนะครับซึ่งตอนนี้ณวันนี้อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ คาดว่าจะเข้าสู่ประเทศเวียดนามเนี่ยในอีก2วันนะครับจะเข้าสู่เวียดนามนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมาภาคอีสานนะครับแล้วก็เข้าสู่ภาคเหนือต่อไปตามที่คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตรงนี้นะครับนั้นตรงนี้เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเมฆหมอกนะครับที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับก็จะพบว่าณตอนนี้อยู่ที่ ในเขตอำเภอราศีสไลยนะครับแล้วก็ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับอันนี้ก็จะมีทำให้เกิดฝนตกได้นะครับเกิดจากที่มีร่องมรสุมนะครับที่พัดผ่านมานะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็นร่องมรสุมนะครับ ที่พัดผ่านมานะครับทำให้อิทธิพลของ จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วอันนี้เป็น พายุวิภานะครับที่กำลังจะเข้าสู่ประเทศไทยนะครับในอีก2วันนะครับ ก็พบว่านะครับเกินเก็บกักแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ real time เป็นแบบของ SCADA นะครับที่จะเป็นแบบ real time เลย อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยทานะครับพบว่าอยู่ระดับเก็บกักนะครับสูงกว่านิดหน่อยนะครับอ่างตะแบงอ่างตะจูนะครับแล้วที่ ติ๊กชูนะครับซึ่งตรงนี้น้ำเต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ทั้งระบบเลยนะครับประมาณนี้ครับ ลุ่มน้ำต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดคือลุ่มน้ำมูลนะครับแล้วตัวนี้ จะมีลำห้วยสำราญนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำลำห้วยทับทันนะครับลำห้วยขยุงลำห้วยทาต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้ที่ต้องเฝ้าระวังคือลำห้วย M42 นะครับคือลำห้วยทับทันนะครับซึ่งมีต้นน้ำมาจากเทือกเขาพนมรักในจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์ก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีปริมาณน้ำมากนะครับตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีฝนตกชุกนะครับแล้วก็มีความลาดชันสูงนะครับดังนั้นประชาชนในพื้นที่เนี่ยบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยควรเฝ้าระวังด้วยที่อาจจะมีกระแสน้ำอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะ ปัจจุบันนี้ลำห้วยทับทันเนี่ยเกินระดับน้ำเก็บกักไปแล้วนะครับที่ M42 นะครับ วังนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับ ฤดูฝนปีนี้อาจจะเลื่อนออกไปอีก1เดือนนะครับปกติแล้วเนี่ยในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยฤดูฝนเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเมษานะครับจนถึงตุลาคมนะครับตอนนี้อาจจะถึงพฤศจิกายนนะครับจะมีพายุ depression เข้ามาอีกสัก2ลูกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีบัวลอยนะครับซึ่งมาซึ่งอยู่ศูนย์กลางประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่ประเทศไทยในอีกประมาณสักวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 นะครับและเบื้องต้นเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์แล้วเนี่ยอาจจะเข้าสู่ในภาคอีสานนะครับแล้วก็ไปทางภาคเหนือต่อไปนะครับโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะเลยเนื่องจากว่าเป็นที่ลาดชันนะครับแล้วก็มีความชุ่มชื้นสูงนะครับแล้วก็มีฝนตกชุกนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับประมาณ 12 แห่งจาก 16 แห่งใน ชายแดนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเกิน 100% แล้วนะครับก็คือลุ่มน้ำลำห้วยทับทันนะครับซึ่งมีต้นน้ำมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นเทือกเขาพนมรักเช่นกันนะครับทำให้กระแสน้ำนะครับมีความรุนแรงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่จะเกินระดับเก็บกักหรือเกินระดับตลิ่งนะครับก็ได้เฝ้าเตือนได้แจ้งประชาสัมพันธ์เฝ้าเตือนราษฎรไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับส่วนผมคิดว่านะครับอาจจะมีร่องความกดอากาศต่ำหรือพายุ depression มาอีก 1-2 ลูกนะครับแต่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ก็ขึ้นแดงแล้วนะครับก็คืออาจจะเกินเก็บกัก 100% แล้วโดยเฉพาะแล้วก็มาศรีสะเกษเราตรงนี้นะครับก็เกิน 100% เช่นกันครับตรงนี้
ปลาไล่ๆยังปลายังนี่ หึ
ปลายังปลดเอาเบิดตัว
ไอ้ ตอนนี้น้ำมันท่วมมาโดนยังนี่ ท่วมโดนยังนี่